สำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาขอรายงานผลการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดนครราชสีมาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณและการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายของส่วนราชการ รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปดสาม ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่งหก ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ แปด ผลการใช้จ่าย หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบสามจุดศูนย์ห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าสาม ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ แปด รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้าจุดหกหก ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย สองพันห้าร้อยยี่สิบสองจุดสี่สี่ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดศูนย์สอง ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ สิบ ผลการใช้จ่าย ห้าพันสามร้อยสิบเก้าจุดสามห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดห้าห้า ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ สิบสาม รายจ่ายภาพรวมได้รับจัดสรร สองหมื่นสี่พันเจ็ดสิบจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสองสี่ ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ แปด ผลการใช้จ่าย หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์หก ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ สิบ ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณและการใช้จ่ายเงินงบประมาณของงบประมาณจังหวัด รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร เจ็ดสิบจุดห้าเก้า ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย สิบแปดจุดหกศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสามห้า ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ สี่สิบเก้า ผลการใช้จ่าย สิบแปดจุดหกหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่สาม ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ ห้าสิบเจ็ด รายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรร สามร้อยเก้าจุดสองศูนย์ ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย ศูนย์จุดหนึ่งสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ สิบ ผลการใช้จ่าย ศูนย์จุดหนึ่งสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด รายจ่ายภาพรวมได้รับจัดสรร สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย สิบแปดจุดเจ็ดสาม ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่จุดเก้าสาม ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ สามสิบเก้า ผลการใช้จ่าย สิบแปดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่จุดเก้าสาม ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่ สี่สิบเก้า ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณและการใช้จ่ายเงินงบประมาณของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รายจ่ายประจำได้รับจัดสรร สิบห้าจุดสามสี่ ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดสามศูนย์ ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่ เจ็ด ผลการใช้จ่าย สองจุดสองหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดสาม แปด ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่เจ็ด รายจ่ายภาพรวมได้รับจัดสรร สามร้อยสามจุดสามสี่ ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ลำดับการเบิกจ่ายอยู่ลำดับที่สิบสี่ผลการใช้จ่าย สองจุดสองหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ลำดับการใช้จ่ายอยู่ลำดับที่สิบสี่ ผลการเบิกจ่ายเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีจังหวัดนครราชสีมา ได้รับอนุมัติการกันเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ล้านบาท ผลการเบิกจ่าย หนึ่งพันหกร้อยห้าจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดห้าหนึ่ง คงเหลือ สามร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท ท่านสามารถติดตามข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมาตามช่องทางการติดต่อต่างๆตามนี้นะคะ กลุ่มงานระบบการคลังรวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป ขอบคุณค่ะ